คนคิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะแตกนะครับ แต่ก็ ผมเห็นว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยากลำบากนะสำหรับเพื่อไทย มันคงไม่ง่ายนะครับ มันก็อาจจะเหมือนช่วงที่ รัฐประหาร นะครับปี 2557 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามัน ไม่รู้ว่าหนักหรือเบากว่าเดิมนะ เพราะว่า อาจจะเจอนิติสงครามนะครับ นิติสงคราม อีกรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมว่าเจอแล้วตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์นายกอิงนะครับ กรณีคลิปเสียง ก็คงต้องให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อไทยก็เป็นอีกหนึ่งพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมือง แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน มีคุณูปการกับประเทศไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการช่วงชิง ในทางการเมืองนั้นมันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่มันผิดปกติก็คือมันมีเรื่องของนิติสงครามเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้ผมว่ามันส่งผลเสียต่อประเทศด้วยนะครับ ต่อความน่าเชื่อถือต่อเสถียรภาพ การบริหารราชการแผ่นดินก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็หวังว่า เพื่อไทยนะครับ วันนี้เปิดตัว ทีมสมุทรปราการนะครับอัศวเหมมาเสริมทัพ ซึ่งอย่างที่หลายคนหลายท่านทราบอัศวเหมก็มาจากภูมิใจไทย ผมคิดว่านี่มันเป็นสมการที่ปกติทั่วไปนะ ก็มันมีอยู่แค่นี้มันก็วนไปวนมานะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความเป็นสถาบันการเมืองเนี่ย มันคงต้องเป็นพรรคที่ต้องสร้างขึ้นมา และผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อไทยคือสถาบันการเมืองที่เข้มแข็ง อีกสถาบันหนึ่งนะครับที่เป็นความหวังให้กับ ประชาชนคนไทยได้ นะครับไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปมากกว่าเดิม แต่อาจจะ ตัดสินกันเนี่ยเลือกตั้ง 2519 นี่จะเป็นจังหวะที่สำคัญมากๆ ที่จะ ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล